วันนี้มาดูเนี่ยฮะดูล็อกเก็ตของหลวงพ่อคูณนะ สภาพสวยนะฮะใหม่เลย มันจะเป็นรุ่นเก่าน่าจะเก่า เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะดูก่อนผมยังไม่ทราบพศนะฮะไม่ทราบพศดู ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าใครรู้ว่าเป็นปีไหนพศไหนนะครับนี่คือกรอบที่มาเดิมๆเลยนะครับ กรอบนี้คือ มาแบบนี้เลยครับด้านหลังนี่จะเป็น เรือหงส์นะครับ ด้านหลังจะเป็นเรือหงส์ เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อคูณนะครับ สภาพยังสวยนะครับ ยังขอบยังชัดอยู่นะครับ ยังดีฮะสภาพคงที่คงสวยนะครับ ยังไม่มีการแกะการอะไรนะครับ ล็อกเก็ตของหลวงพ่อคูณนะครับ ยังไม่ทราบนะผมยังไม่ทราบที่มา search ดูในเน็ตยังหาไม่เจอนะฮะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นพศไหนนะฮะ อันนี้คือกรอบเดิมนะมาแบบนี้เลยนะที่ได้มาเป็นแบบนี้เป็นกรอบแบบนี้นะฮะ น่าจะเก่านะครับเก่าเก่า น่าจะนานนะฮะ ไม่ทราบเหมือนกันว่ารุ่นไหนนะฮะ ก็คือกรอบมาแบบนี้นะครับ เนี่ยฝากดูด้วยนะครับฝากติดตามถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้าน ล่างของคลิปได้นะครับว่าเป็นพศไหนรุ่นไหนก็ไม่ทราบราคานะครับเพราะผมยังหาไม่เจอนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ